ทางด้านของแม่ทัพภาคที่สี่ครับคุณผู้ชมก็ได้มีการพบปะนะครับสำหรับเครือข่ายสมาชิกเฝ้าระวังภาคประชาชนหรือว่าวิทยุเครื่องแดงนะครับมณโฑหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla นะครับซึ่งก็ย้ำนะครับว่าเป็นพื้นที่ที่สร้างความปลอดภัยและก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวครับ ที่ห้องประชุมปฐมภาคสโมสรค่ายเสนาณรงค์มณฑล ทหารบกที่สี่สิบสองนะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla พลโทสันติสกุลตนาคแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ครับได้มีการลงพื้นที่พบปะเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนหรือว่าวิทยุเครื่องแดงนะครับมณโฑวิทยุนะครับศูนย์วิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงเพื่อที่จะเป็นขวัญและก็กำลังใจนะครับแล้วก็รวมถึงเป็นการมอบนะครับตัวแทนวิทยุนะครับเครื่องแดงในจำนวนสามสิบเครื่องและก็การจับฉลากโทรศัพท์มือถือให้กับสมาชิกอีกจำนวนสองเครื่องครับซึ่งทางด้านของคุณบงกฎหานจนะแก้วนะครับก็เป็นประธานศูนย์วิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงนะครับก็เห็นความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพในการปฏิบัติงานของสมาชิกก็เลยร่วมกันนะครับกับวิทยุเครื่องแดงและก็โทรศัพท์มือถือในการแจกจ่ายไว้ให้กับสมาชิกเพื่อได้ใช้ประโยชน์ในการดูแลพื้นที่ครับ
จากนั้นนะคะแม่ทัพภาคที่สี่ก็ได้มีการพบปะกับสมาชิกค่ะพร้อมทั้งมอบนโยบายในการทำงานนะคะโดยได้กล่าวค่ะว่าเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนถือว่าเป็นจิตอาสาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการที่จะเป็นหูเป็นตาเป็นการแจ้งเบาะแสสิ่งผิดปกติให้แก่เจ้าหน้าที่ได้รับทราบพร้อมทั้งช่วยเหลือพี่น้องประชาชนและนักท่องเที่ยวได้นะคะซึ่งปัจจุบันเองหลังจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า คลี่คลายค่ะนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจากต่างประเทศหรือว่าเป็นเพื่อนบ้านนะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านก็เริ่มที่จะเข้ามาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัด songkhla มากขึ้นเศรษฐกิจก็ฟื้นตัวนะคะดังนั้นการสร้างให้เป็นพื้นที่ปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่สำคัญค่ะโดยเฉพาะอำเภอหาดใหญ่ซึ่งเป็นเมืองเศรษฐกิจรวมไปถึงอำเภอเมือง songkhla แล้วก็อำเภอสะเดาด้วยซึ่งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็นักลงทุนนะคะเน้นย้ำเรื่องของการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานโดยนำเทคโนโลยีค่ะมาใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุดค่ะ
สำหรับเครือข่ายเฝ้าระวังภาคประชาชนวิทยุเครื่องแดงเพื่อความมั่นคงนะครับเป็นความร่วมมือของฝ่ายความมั่นคงภาคประชาชนและนักธุรกิจในพื้นที่นะครับเพื่อที่จะร่วมกันป้องกันการก่อเหตุร้ายและสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตรวจสอบและรายงานสถานการณ์เหตุต่างๆนะครับทั้งความมั่นคงอาชญากรรมยาเสพติดในพื้นที่ที่รับผิดชอบเพื่อที่จะสร้างความปลอดภัยนะครับสำหรับพื้นที่และก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและก็นักท่องเที่ยวด้วยครับ